เทศกาลสงกรานต์เข้ามาแล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านเองก็ได้วางแผนที่จะไปท่องเที่ยวตามจังหวัดต่าง ๆ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ท่านใดที่กำลังสนใจจะไปเที่ยวที่จังหวัดตากที่บริเวณดอยรวกต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเส้นทางตรงจุดนั้น ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งค่ะ แล้วก็มีโค้งอยู่โค้งหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าโค้งร้อยศพค่ะ ที่บริเวณดอยรวกระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 16 ถึง 20 เขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งค่ะ เนื่องจากเป็นทางลงเขาที่ลาดชัน มีระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร ผู้ใช้รถใช้ถนนควรปฏิบัติตามป้ายจราจร ป้ายเตือนกันอย่างเคร่งครัด แต่ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุและรถสามารถแล่นต่อไปได้นะคะ ก็ให้พยายามประคองรถเข้าที่ทางฉุกเฉินด้านซ้ายมือ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 17 บวก 400 ซึ่งก็จะช่วยให้ปลอดภัยจากรถที่วิ่งตามหลังมาได้ค่ะสำหรับเส้นทางแม่สอดตากนี้นะคะ จะมีจุดอันตรายอยู่ 5 จุดด้วยกัน คือบริเวณดอยคา ดอยห้วยไม้หก ปางมโนรา เนินโค้งหัวเตยนะคะ แล้วก็เนินห้วยหินฝน ส่วนขากลับจากแม่สอดมายังจังหวัดตากก็มีอันตรายอยู่ 3 จุด นั่นก็คือที่เนินศาลเจ้าพะวอ เนินผาระกำ และดอยรวก ซึ่งก็เป็นจุดที่อันตรายมากที่สุดนั่นเองค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะไปตรงจุดนั้นนะคะ ก็ขับรถระมัด